เผยอาการของพลอยอัยดาหลังกันกันตถาวรถูกคุมตัว หดหู่กระทบหลานๆ แม็กกี้อภาเพื่อนสนิทของพลอยอัยดาภรรยาของกันกันตถาวรได้เล่าถึงสภาพจิตใจของพลอยหลังจากที่กันถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำทำให้พลอยต้องเก็บตัวเงียบในห้องและไม่ออกมาพบกับใครๆทำเอาคนรอบตัวเป็นห่วงกันอย่างมากแม็กกี้จึงขอความเห็นใจให้กับลูกๆของพลอยและกัน เพราะเด็กๆเองไม่รู้เรื่องราวและไม่ควรถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ แม็กกี้ยังกล่าวอีกว่าเพื่อนๆต่างส่งกำลังใจและความห่วงใยไปให้พลอยและพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างในทุกเวลาที่พลอยต้องการความช่วยเหลือหรือกำลังใจในฐานะเป็นพี่น้องกันค่ะอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อยากให้พยายามกลับมาใช้ชีวิตให้เป็นปกติให้เร็วที่สุดเพื่อประคับประคองความสุขในครอบครัวให้เป็นเหมือนเดิม เพื่อเด็กๆจะได้ไม่เกิดความเหงาหรือความทุกข์ใจค่ะ เพราะถ้าเราไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ของชีวิตได้ ก็จะทำให้ชีวิตของเราดิ่งลงอย่างเดียว หรือในที่สุดก็อาจจะทำให้เราเกิดเป็นโรคซึมเศร้าได้นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ